ไข่หงส์อีกแล้วเหรอ ชีวิตเธอนี่จะกินแต่ขนมไข่หงส์หรือยังไง
พวกฉันไม่กินหรอกนะ ขนมกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
และนี่ก็คือรางวัลโบนัสพิเศษของพวกเธอ มาหยิบไปกินคนละลูกสิ
หนูเหนื่อยแทบตาย ได้โบนัสแค่นี้เองเหรอคะ
แต่ฉันกินค่ะ นี่มันทองนี่
น้องดาววีคิดสมาย
จริงปะเนี่ย
ก็จริงสิ เห็นเต็มๆสองตาเลยแหละ
คุยอะไรกันเหรอ บีม ไม่ พวกเธอกินขนมไข่หงไหม ถ้าพวกเธอซื้อ ฉันลดให้เหลือถุงละ30พิเศษสำหรับความเป็นเพื่อนของพวกเรา2ถุง50ถ้าฉันขายหมดนี่นะ ฉันก็จะมีเงินพอจ่ายค่าเทอมสักที
ใครเพื่อนเธอ
ไม่มีใครเขาอยากเป็นเพื่อนกับแม่ค้าขายไข่หงส์อย่างเธอหรอกนะ จะบอกให้
ถ้าพวกเธอไม่เห็นว่าเราเป็นเพื่อน แล้วพวกเธอให้เราติวข้อสอบให้ทำไม
เขาเรียกว่าเป็นมิตรตอนมีผลประโยชน์ยังไงล่ะ
ไปไป ชิวชิวไปขายที่อื่นไป
แม่ไม่ได้ต้องการบริษัทของหนู สิ่งที่แม่ต้องการคืออ้อมกอดของหนูนะลูก เชิญ
ดิฉันทำงานส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ลูกค้าปฏิเสธ
อะไรกัน เดี๋ยวนี้ทำงานปิดจ็อบไม่ค่อยได้กันเลยนะ ทำงานกินเงินเดือนไปวันๆหรือไง
คนน้อยลูกค้าเยอะ พวกเราก็เลยทำงานไม่ทัน พอรีบงานก็เลยออกมาแบบนี้แหละค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันรับคนเพิ่มกันแล้วกัน พวกเธอออกไปได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่า
ป้าคะ ป้าหิวเหรอคะ
ใช่จ้ะป้าหิวมากเลย ขนมที่หนูถือป้าขอกินได้ไหมลูก
ได้สิคะ นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ แต่ป้าไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะป้า หนูให้
ขอบใจจ้า
แล้วนี่ป้ามาจากไหนเหรอคะ
ป้ามาจากบ้านนอกมาหาลูกชายที่ป่วยแต่ป้าไม่มีเงินหิวก็หิวดีนะที่ได้มาเจอกับหนู ป้ารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณขอบใจหนูมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะป้า วันนี้หนูขายไม่ได้แล้ว ป้าเอาไปกินเถอะ
ขอบใจนะหนู ฮัลโหลจ้า ฮะ อะไรนะ ไม่นะไม่นะไม่ ไม่
ป้าคะ ป้าเป็นไรคะ ป้า ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ขนมไข่หงส์นี่ซื้อที่ไหนล่ะครับ น่ากินมากเลย
อ๋อ ฉันเอามาขายนะคะ
งั้นผมขอเหมาหมดเลยได้ไหมครับ
ได้สิคะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุน ขอบคุณค่ะ ฝากหน่อยนะคะ
ได้ครับ
รปภ
ครับ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้มาทำอะไร
เขามาสมัครงานครับ แต่ผมแจ้งเขาว่ายังไม่มีตำแหน่งว่าง เขาเลยฝากเอกสารไว้ครับ เผื่อมีตำแหน่งว่างเมื่อไหร่ ก็ให้โทรแจ้งเขาครับ
งั้นเอาเอกสารนี้ไปให้คุณบีม แล้วบอกว่าฉันให้ตามคนนี้มาทำงานให้ที
ครับท่านประธาน
ในที่สุดก็สามารถปิดการขายลูกค้ารายใหญ่ได้สักที
นั่นสิ งานนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของพวกเราเลยนะ ท่านประธานต้องพึงพอใจมากแน่
เธอห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดนะว่าเป็นฝีมือของเธอ เข้าใจไหมออม
ๆ ใช่ เธอเป็นหนี้บุญคุณฉัน ฉันอุตส่าห์รับเธอเข้าทำงาน เธอต้องตอบแทนฉันบ้าง
และที่สำคัญ วันนี้จะมีการแต่งตั้งตำแหน่งหัวหน้างาน และแจกโบนัสพิเศษด้วย
ก็จะมีแค่ฉันกับมายคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ที่จะมีโอกาสได้เป็นหัวหน้างาน
ได้สิ งั้นเรามาฉลองกัน ฉันทำขนมไข่หงส์มา ให้กินฟรีไม่คิดเงิน
ไข่หงส์อีกแล้วเหรอ ชีวิตเธอนี่จะกินแต่ขนมไข่หงส์หรือยังไง
พวกฉันไม่กินหรอกนะ ขนมกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
ใช่ อี เราไปกันเถอะมาย
ไป
และนี่ก็คือรางวัลโบนัสพิเศษของพวกเธอ มาหยิบไปกินคนละลูกสิ
ท่านประธานคะ หนูเหนื่อยแทบตาย ได้โบนัสแค่นี้เองเหรอคะ
อีกอย่างขนมนี้มันอยู่ในถังขยะแล้วไม่ใช่เหรอคะ ดิฉันไม่กินหรอกค่ะ มันสกปรก
แต่ฉันกินค่ะ นี่มันทองนี่
ทอง
ทอง นี่ก็ทอง
ทอง1 บาททั้ง3เส้นนี้เป็นของเธอหมดเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ขอบใจนะหนู
เอ๊ะ นี่คุณป้า เมื่อ3 ปีก่อน ที่หนูให้ขนมไข่หงส์ใช่ไหมคะ
ใช่ ป้าเอง แล้วป้าก็เป็นคนรับหนูเข้าทำงานที่นี่ด้วย
ไม่ใช่เธอเหรอบีม ฉันเข้าใจมาตลอดเลยนะ ว่าเธอเป็นคนพาฉันเข้ามาทำงานที่นี่
ไม่ใช่ฉันหรอก แต่ ขนมไข่หงส์อะฉันขอคืนได้ไหม ฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีทองอยู่ข้างในอะ
ใช่ ฉันขอคืนด้วย
ไม่ได้ พวกเธอไม่ยอมกินกันเอง อีกอย่างฉันจะให้หนูออมเป็นหัวหน้างานคนใหม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านประธาน
ไม่ได้นะคะ ท่านประธานจะลำเอียงแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ออมเพิ่งทำงานได้แค่2 เดือนเอง จะมาเป็นหัวหน้าได้ยังไงคะ
ฉันรู้ทุกอย่างแล้วว่าหนูออมเป็นคนปิดออเดอร์ลูกค้าไม่ใช่พวกเธอ
เธอห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดว่าเป็นฝีมือของเธอ เข้าใจไหมออม
ใช่ เธอเป็นหนี้บุญคุณฉัน ฉันอุตส่าห์รับเธอเข้าทำงาน เธอต้องตอบแทนฉันบ้าง
และที่สำคัญ วันนี้จะมีการแต่งตั้งตำแหน่งหัวหน้างาน และแจกโบนัสพิเศษด้วย
ก็จะมีแค่ฉันกับมายคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ที่จะมีโอกาสได้เป็นหัวหน้างาน
ขอโทษนะคะ ขอโทษที่พวกเราโกหกนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
พวกเธอทำผิด ฉันจำเป็นจะต้องไล่ออก
คุณป้าคะ คุณป้าอย่าไล่พวกเขาออกเลยค่ะ หนูขอร้อง
ก็ได้ ครั้งนี้ฉันเห็นกับหนูออมนะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน ออม ฉันขอโทษนะ
ฉันก็เหมือนกัน ฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอก ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
บีมเห็นทุกครั้งที่เราขายสินค้าที่ไร คุณพ่อก็เอาเงินมาแจกลูกๆหมด หนูเตือนแล้วไม่มีใครคิดจะฟัง พอตอนนี้ออเดอร์ก็ไม่มี เงินทุนก็ไม่มี แล้วทีนี้จะทำยังไง
ฉันอุตส่าห์ไม่ให้คบกับมันตั้งแต่สมัยเรียน มันเป็นแค่พ่อค้าขายไส้กรอก ไม่มีอะไรเหมาะสมกับลูกสาวพ่อสักอย่าง
พี่เห็นผู้ชายดีกว่าคุณพ่อ ได้แฟน แล้วคิดจะทิ้งคุณพ่อเหรอ
ไอ้ลูกไม่รักดี อ่ะว่า
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
อ่ะไม่
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
อ่ะบีม
ขอบคุณค่ะ
บีม เป็นอะไร ไม่โอเคกับเงินที่ได้เหรอ
สงสัยจะน้อยไปมั้งคะ
ว่าไง บอกพ่อมาสิลูก
บีมเห็นทุกครั้งที่เราขายสินค้าที่ไร คุณพ่อก็เอาเงินมาแจกลูกๆหมด
แล้วมันไม่ดีเหรอ พ่อก็ทำให้พวกเรากันทั้งนั้น
แต่หนูคิดว่าเราน่าจะเก็บไว้เป็นเงินสำรองบ้างเผื่อฉุกเฉินเกิดอะไรขึ้น บริษัทเราจะได้มีเงินทุน
จะไปกลัวทำไม บริษัท LKT เขาสั่งสินค้าล็อตใหญ่แบบนี้มา2 งวดแล้ว
แล้วถ้าครั้งนี้เขาไม่ซื้อล่ะ หรือบริษัทเกิดเจ๊งขึ้นมา เราจะทำยังไงกัน
คุณพ่อ ดูมันพูดสิคะ มันแช่งบริษัทเราอะ
เรานี่มันเป็นลูกภาษาอะไร ถึงมาแช่งให้บริษัทตัวเองเจ๊ง
แต่ที่หนูพูดก็เพราะว่าหนูหวังดีทั้งนั้น
พอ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 จะไปไหนก็ไป ฉันเบื่อแกจริงๆ
คุณพ่อนะคุณพ่อพรเขาอุตส่าห์เป็นห่วงแท้ๆ
ทั้งหมด40 บาทครับ
ขอบคุณครับ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ
มิว
รับกี่ไม้ดี บีม
มิว ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
นั่นสิ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นที่ พ่อของบีม
ช่างเถอะ อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลย ไหนดูสิขายไส้กรอกเหรอ อร่อยปะเนี่ย
อยากรู้ก็ต้องลองชิมดู เดี๋ยวมิวอุ่นให้ร้อนๆนะรอแป๊บนึง
ไอ้ลูกไม่รักดี ฉันอุตส่าห์ไม่ให้คบกับมันตั้งแต่สมัยเรียน นี่อะไรพอกลับมาเจอมันก็กลับมาคบกันอีกเหรอ
แต่เรารักกันนะคะคุณพ่อ
แล้วยังไง มันเป็นแค่พ่อค้าขายไส้กรอกไม่มีอะไรเหมาะสมกับลูกสาวพ่อสักอย่าง
แต่เราก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเขาเราก็ค้าขายเหมือนกัน
ไม่เหมือนสินค้าของพวกเรากำไรเป็นล้านๆแต่ขายไส้กรอกกำไรมันไม่กี่บาทเอง
ฉันขอยื่นคำขาด ถ้าแกไม่เลิกยุ่งกับมัน ฉันจะไม่ให้เงินเดือนแก
คุณพ่อ
ขอบคุณครับ บีม เป็นไรหรือเปล่า
ฉันขอยื่นคำขาด ถ้าแกไม่เลิกยุ่งกับมัน ฉันจะไม่ให้เงินเดือนแก
คุณพ่อ งั้นคุณพ่อก็ตัดเงินเดือนหนูได้เลย หนูจะไปหางานที่อื่นทำ
นี่แกกล้าท้าทายฉันเหรอ
เน่พี่เห็นผู้ชายดีกว่าคุณพ่อได้แฟนแล้วคิดจะทิ้งคุณพ่อเหรอ
ฉันไม่ได้ทิ้ง ฉันพร้อมที่จะดูแลคุณพ่อ แต่เรื่องความรักฉันขอเลือกเอง
บีม บีม
เปล่าไม่ได้เป็นอะไร เอาเก็บเงินสิ เห็นไหม หนูเตือนแล้วไม่มีใครคิดจะฟัง เป็นไงล่ะทีนี้ ไม่มีแม้แต่เงินทุนสำรอง
หน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้ ยังจะมาต่อว่ากันอีกเหรอ
ก็มันจริงนี่ ตอนเตือนตอนพูดก็ไม่เห็นมีใครเชื่อบ้างเลย พอตอนนี้ออเดอร์ก็ไม่มี เงินทุนก็ไม่มี แล้วทีนี้จะทำยังไง
เพราะแกเลยยายว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่รู้จักประหยัด
เอ้า จะมาโทษหนูได้ยังไง พี่ก็ชอบขอเงินคุณพ่อ ได้ไปแล้ว ก็ยังจะมาขอเพิ่มอีก อย่าคิดว่าหนูไม่รู้นะ
พอพอพอ หยุดได้แล้วทั้งคู่นั่นแหละ พ่อผิดเองที่ตามใจพวกเรามากเกินไป เราไปช่วยกันคิดดีกว่า ว่าจะทำยังไงกันดี แก นี่แกมาที่นี่ทำไม
มิว
ผมจะมาซื้อสินค้าครับ
สินค้า
แกจะซื้ออะไร ที่นี่ไม่มีสินค้าให้แกเอาไปยัดไส้กรอกหรอกนะ <laughs>
นั่นสิคะคุณพ่อ เอ๊ะหรือว่ามันจะเอาไส้กรอกมาซื้อสินค้าเรา
ถ้าผมซื้อสินค้าล็อตใหญ่ จะยอมให้ผมคบกับบีมไหมครับ
ได้ ถ้าแกมีปัญญานะ <laughs>
ฮัลโหล คุณวันครับ
คุณวันเหรอ
ออเดอร์ของบริษัท CPM ผมอนุมัติแล้วนะครับ ออกใบสั่งซื้อได้เลย ครับ ขอบคุณครับ
ออเดอร์สั่งซื้อ จากบริษัท LKT
ฮะ บริษัท LKT
นี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วคุณเป็นใครกันแน่
ผมคือ ประธานบริษัท LKT ผมรู้มาตลอด ว่าบีมอยู่ที่นี่ ผมทำทุกอย่างก็เพื่อบีม ยอมแม้กระทั่ง ปลอมตัวมาขายไส้กรอก เพื่อที่จะได้เห็นหน้าบีมทุกวัน
มิว
กำไรจากออเดอร์ล็อตนี้ ถ้าพวกคุณบริหารกันดีๆ บริษัทคุณก็จะรอด ทุกอย่าง ก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณแล้วนะครับ บีม หมดเรื่องแล้วไปดูหนังกัน
อืม
ไป
อยู่ดีๆ คนขายไส้กรอกก็กลายเป็นประธานซะงั้น
หล่อ รวย สปอร์ต คลั่งรักโอ้ยทำไงจะมีแบบนี้บ้างอะ
เลิกบ่นกันสักที ต่อไปนี้ พวกแกสองคน ต้องช่วยกันประหยัดแล้วช่วยกันทำงานด้วยนะ เข้าใจไหม
ค่ะ